สวัสดีนะทุกคน นิกกี้มีถ่าย6ฉากครับจ้านะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่2นะทุกคน ยังไงก็รอติดตามนะทุกคน 6ฉากครับจานเร็วๆนี้
มึงต้องเชียร์ไปก่อน มึงต้องเชื่อมั่นในพี่เจ๋งเอ้ยอโมริม
เชื่อมั่นในอโมริม
ใช่
การมาของอโมริม โอ้ย น่ารักว่ะ สวยว่ะ อยากได้ว่ะผู้หญิงแบบเนี้ย โอ้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดปิดตา ผู้หญิงจะเข้ามาหอมเรา มากอดเรา จริงปะวะ ลองสิ ปิดตาสัก3 วิ โอ้ย กอดเลย หอมเลย กอดเลย หอมเลย
แล้วนี่ก็คืออาหารวันนี้นะทุกคน แล้วไม่ใช่แค่ว่าของเขาคนเดียวนะทุกคน คุณเขายังมีทำกับข้าวให้ลูกสาวกินด้วย น่ารักมากเลยทุกคน แล้วหลังจากนั้นนะตอนดึกๆ คุณเขาก็มาไลฟ์ด้วย เป็นไลฟ์ขายเสื้อวันสุดท้ายนะทุกคน ตัวเต็มเราลงไว้แล้วนะทุกคนก่อนหน้านี้ ถ้าใครยังไม่ดูก็ตามไปดูกันได้ แต่หลังจากนี้นะทุกคน จะเป็นช็อตที่คุณเขาขึ้นกับน้องบิ่มบิมนะ เราตัดมาให้ดูนิดนึง
สวัสดีค่ะ อันนี้ร้าน
ไม่ใส่สเวตเตอร์ทำไมไม่ใส่สเวตเตอร์เดมอนเมดจ๊ะ
อะไรนะ
ทำไมไม่ใส่สเวตเตอร์เดมอนเมดจ๊ะ
เพราะว่า ไม่มีสักตัว
ได้เดี๋ยวส่งให้
ได้
เสื้อนี่ชวนไปบ้านป่ะ
อะไรนะ
เสื้อนี่คือแบบชวนไปบ้านมาหรือไม่
ไม่
ก็เนี่ยมาดีมามาดีมาอะไรป่ะ มาดี มาดีป่ะ
ครับ ก็มาดิครับ
เดี๋ยวค่อยเมาส์กันตอนแรกจะเมาส์กับบิ่มบิ่มหน่อย
แล้วหลังจากที่คุณเขาลงไลฟ์นะทุกคน ก็แวะเข้าห้องของน้องบิมบิมต่อ คุณเขาไปฝากให้น้องขายเสื้อให้นะทุกคน คุณเขาเม้นคุยไป2เม้นนะทุกคน พอน้องกดไป PK ก่อน
เสียงเดินเหมือนรองเท้าเด็ก <laughs> ฝากขายเสื้อนะครับ โอเคได้เลยค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะทุกคนวันนี้ Demon Made วันสุดท้ายแล้วนะคะ ท้ายสุดในอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงเราก็จะปิดแล้วค่ะ ฉะนั้นใครที่อยากได้ก็ต้องซื้อแล้ว ไม่งั้นจะซื้อไม่ทัน ซื้อไม่ทันแล้วเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องไปซื้อต่อคนอื่นแพงนะคะ นี่คือราคาที่ดีที่สุดแล้ว ก็คือซื้อกับ ตอนที่คุณลุงเขาขายเองเลย ใช่ค่ะ นี่ราคาตามที่พี่ธนู
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย